เย็ดเคกัปตันว่ะโอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel นะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม PUBG แท้อีกเช่นเคยนะครับผม <laughs> PUBG แท้ว่ะล้อล้อเว็บเว็บได้ยินไหม test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเมื่อไหร่มึงจะพูดล่ะเฮ้ยฮัลโหล test ไม่ระเบิดเออก็ว่ากูจะไม่ได้ยินแล้วเพิ่มไปสุดเลยแล้วกันโอเคครับผมเดี๋ยวรอบแรกเราจะมาเล่นในการสุ่มทีมนะครับผม
โอ้
เอ็ม วี พี นะครับเดี๋ยวถ้ามันมันไม่มันเดี๋ยวก็นู่นแหละไปนู่นแหละ พี วี พี ไป
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไอ้ฟอยู
ฮัลโหล
มีก็ใช้บ้าง
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะใครก็พูด
พูดไทย
ไม่ไม่ใช่คนไทย
ตลกเฉย
พูดไทยได้นิดหน่อย
อ่านี่หน่อยนี่หน่อย
ไม่หลาหลาหลา นิดหน่อยนะนี่ก็จะกระปีกระปอย
เราไหนอ่ะ
เอาว่าไงแล้วหลาก็ล่าละ
เราไหนอ่ะเราแล้ว
เราก็ไม่ เราก็ไม่ได้เอาเราลายแล้วเรามาลาเหลียงนะลาเหลียงฟังไม่ค่อยออก
เลิกเลิกเลิก
เหมือนไหมเหมือนไหม
ใกล้ละใกล้ละ
เด็กก็นอกไม่เอาไม่เอาชอบฟังก่อน
ผมไม่รู้
ฮัลโหล
โควิดสิบเก้าอ่ะ
ลงไหนอ่ะลงไหนอ่ะไม่มีใคร mark ด้วยอ่ะเว็บ
อืมไม่ mark ผม mark เอง
โอเค ตรงนี้เลยโอเคครับ
เฮ้ยเขาพูด
ดิพี่ชาย
โอ้บัดเด้
พี่
น้องสาว
เด็กดอก
<laughs> เด็กเหี้ยอะไรล่ะโตแล้ว
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ เด็กดอก
เพื่อนมึงคิดยังไงกับการยิงเพื่อนบ้าง
ผมว่าก็ปกติดีนะอืมอืมอืม
การได้ลิ้มรสของเลือด <laughs> พอมันได้กลิ่นเลยขาวเลือดแล้วมันก็กระหายอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยปืน flare ว่ะ
เอ้ยวันนี้ทำไมกูยิงแบบ แปลกๆวะยิงแม่นเกินไปวะเนี่ยทีก็เก็บไว้บ้างก็ได้นะก็แบบเด็กมันรู้ว่าเก่งไงอะไรวะ
พี่อาจจะคิดไปเองก็ได้
<laughs> เชื่อกูปะรอบนี้ไม่มีคนหรอก เฮ้ย ข้างบนหัวอ๋อเชี่ยเพื่อนที่สัตว์
ใช่
กูจะเก็บแม่งข้างบนเลยไหมเนี่ย เก็บแม่งตั้งแต่ตอนนี้เลยไหมเนี่ย อุ้ย
เออ
โทษโทษโทษ
โอ้
เข้าสองนัดเลย โอ้ย เฮ้ยเบอร์สี่มันยิงกูอ่ะหรือมึงยิงกูแบบ
ผมไม่ได้ยิง
กูเก็บมันเลยดีกว่าตรงนี้ มันยิงกูเนี่ย ตายนะตายตายข้างบนนะ ตายแล้วกูแบบกูซ้ำเลยนะ
สักนัดหนึ่งได้ไหม
<laughs> สวย
เออ
สักนัดหนึ่งมึง
นัด นัดเดียวจริงๆอะพี่
มึง เออมึงให้มึงก็พูดจบก่อนดิมึงก็ยิงไอ้เหี้ยไม่ใช่มึงพูดไปด้วยยิงไปด้วย ไอ้เบอร์สี่มัน ยังไงวะมึง มึงจะเอาใช่ไหมเนี่ยฮะมึงจะเอาใช่ไหม
เอามึงจะยิงกูทำไมโอ
เออ้
กูบอดไอ้เหี้ย อะไรของมึงเนี่ย
ร้องร้องเหรอร้องเหรอร้องเหรอร้องร้อง
พี่
Yeah, boy.
มาลายนี้
คือเราอาจจะเราอาจจะตั้งหลักตรงนี้ก่อนก็ได้นะ
ไอ้สัตว์เอ้ยกำลังกำลังจะบอกว่าเอ้ยลงวัดไหมไอ้เหี้ยมาร์กรอแล้วไอ้สัตว์นะ
เออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่สนุกอะ
แม่งแค่ค่าโหลดโหลดเกมกูก็หมดเวลาแล้วไอ้สัตว์
ใครมันลงกลางเมืองเลยอะแน่ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงไงเปิดโปรอาจจะมีของก็ได้นะไม่มีคน
อาจจะโดนเม็ดฝน
กวกสองดิดแม่
ร้องร้องเออลองครับ
ลองหับพ่อ
เฮ้ยมีคนลงกับกูแบบ
เออไอ้ยผมเห็นแล้วผมวิ่งแล้วอยู่ เชี่ยอะไรเอ็มสิบหกมาทำไมเนี่ย
ตาย ไอ้เหี้ยมัวแต่หักคออยู่ไอ้สัตว์
มันวิ่งไปแล้ว
เอ๊ะตรงไหนแบบ
ตาย อาจจะมีอีกนะ มันตายแล้วมันตายแล้วผมว่ายังเหลืออีกนะมันมีตัวกางเกงแดงหรือเปล่า
ไม่รู้
เอยพี่ระวังหน้าตรงนั้นอ่ะ
มีคนเหมือนเราเลยว่ะเว็บ หัวอกเดียวกันว่ะ
เฮ้ยปืน flare ว่ะ
นี่เว็บเบอร์สี่เอาเรื่องอยู่ไปลงตรงไหนวะไอสัตว์เย็นแม่
สี่เบอร์สี่อยู่นานขนาดนั้นเลยเหรอ
มันไม่ใช่มันมึงดูมันไปลงตรงไหนนะ
อ๋อเอ้ยผมไม่มีหมวกว่ะเอ้ยได้ละได้ละ ไม่มีเกาะอยู่ดีเอ้ยผมว่าเราต้องเข้าแล้วว่ะเฮ้ยไอ้เชี่ย เฮ้ย ไอ้เชี่ยนี่มาไหนไหนเนี่ย เฮ้ย โอ้ผมยิงหมวกสามแตกเลยจบละว่าต้องเข้าละ กำลัง สนใจกันอยู่เราต้อง ลักลอบ เอาเบอร์สี่ไปละไปหวันละเราจะต้องค่อยๆยึดตึกไปเรื่อยๆความยากอะ
เอา กดโทษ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 กดผิด
เออเออเออ เฮ้ย
กดผิดกดผิดกดผิดจริงๆไอ้สัตว์เอ้ยกูจะกูจะกดเลขสอง
เอ้ย
สัตว์เอ้ย เหี้ย
โอ้ยเกือบเกือบลั่นแล้วเกือบลั่นหัวแล้วเมื่อกี้ ไหนอะตรงไหนอะ
นู่นของนู้น แตก
อีแม่งหลบไปก่อนหลังเข้า
อุ้ย
ที่หลังเข้า เฮ้ยเอ้ยไอ้นี่แม่นยังวะ
เฮ้ย
เฮ้ยโปพี่
ไหนไหน
เฮ้ยวิ่งโคตรเร็วเลย
เอ้ย
เฮ้ยวิ่ง
เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้กุญแจย่อมัน
วัด
เอ้ย
ไอ้
ของจริงว่ะ
วัดดิดนินจาดู เออ
เฮ้ยมันฆ่าไปกี่ตัวแล้ววะน่ะ เฮียประยุทธ์เดี๋ยววะเย็ดหมา
สิบตัวแล้ว
ประยุทธ์เย็ดหมาว่ะ
เฮ้ย
ดูแค่ชื่อก็รู้แล้วเฮ้ยทีมอีสปอร์ตเลยนะเฟ เฮ้ยเพื่อนร่วมทีมมึงจะรู้ไหมเนี่ยว่ามีโปเนี่ยโห
ไอ้มันระดับ pro player หรือเปล่าเนี่ยไอ้เสื้อขาวเนี่ย
นี่ นี่ดูหน่อยเอ้ยทำไมมันมันเดินเร็วจังวะ เฮ้ย เฮ้ย
พี่ พี่ pro player ว่ะ
นี่มัน เดินชมจันทร์
สเต็ปอะไรกันนี่
ต้องเก็บของอีกเลย ยิงทะลุด้วยปะเนี่ย
ผมว่าล็อกอย่างเดียวนะ ล็อกวิ่งเร็ว มอง
โอ้โหวิ่งโคตรเร็ว โอ้โห โอ้โห ยิ่งกว่ามอไซค์ โอ้ย
นี่ไง
นี่ไงล่ะ
<laughs> นี่ไงนัดเล็กๆผมว่ามันต้องเปิด
เอ อ
อี เอส พี แล้วก็ Imbot Imbot เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้โปรเหมือนกันปะวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย แปลกๆนะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันยิงใครอ่ะยิงไม้ปะ
ไม่รู้อ่ะ ยิงไม้อ่ะ
เออ เอ้ยโป
อุ้ย เฮ้ยไอ้นี่มันได้ยังไงวะมันยิงโปรเกือบตายเลยนะ
เอ้ย อาจจะเก่งก็ได้นะ ถ้าเป็นกูอ่ะกูบอกว่าคนร้อยคนยิงไม่พออ่ะ ขอยิงเพื่อนด้วยแล้วกัน ไม่ไหว
<laughs> เฮ้ยว่าถ้าถ้าถ้าผมเป็นเพื่อนมันผมยิงมันนะ
เออจริงถ้าเป็นพี่พี่ยิงมันนะเว้ย โอ
อุ้ย้
ย
ตายคู่เลยว่ะไอ้พวกนี้รู้ตัวหรือเปล่ามันมาหลบอยู่นะ
ไม่รู้หรอก เหลือสองตัวแล้ว ปิดโปรปิดโปรก่อนปิดโปรก่อนเดี๋ยวเขารู้
<laughs> น่าจะมองเห็นในระยะสัก ห้าร้อยเมตรมั้งห้าร้อยเมตรมองเห็น
ถอยหลังโคตรเร็วอะ
ติ
วินวอล์กว่ะ
คุณบอกอ่ะ
เอ้ยเกินไปปะเนี่ย
ตีหนอนว่ะ
โอ้โห อ๋อ
โอ้โห
สุดยอดไปเลยครับพี่ โอ้โห ไอคนอื่นน่าจะฮะอะไรวะ นี่ไง Honda City เฮ้ย Honda City มึงหลายชื่อยังวะ สัตว์
เฮ้ย
โอ้ยโชว์ของว่ะช่วงสุดท้ายว่ะ
เฮ้ย ตายตาย
อ้าว
เออผมผมว่าแล้วผมว่าแล้วเว้ย
สไลด์ไปให้เพื่อนชุบ
เออสไลด์เล่นว่ะ เรียบร้อย
นี่ไงเห็นปะไฮ รีเวทอะไรเนี่ยเว็บ เห็นตั้งแต่แรกแล้ว
เออว่ะ ไอ้ผม
<laughs> กูเห็นตั้งแต่แรกแล้วนะเนี่ยเนี่ยเห็นปะ
เฮ้ยอีกแล้วอ่ะเฮ้ย เอ้ยประยุทธ์เอ้ย
สังเกตดิ
<laughs> ประยุทธ์เจ็ด
อ้าวอ่าอ่า
เฮ้ย
เราเจอโปรแล้วเอ้ยเราไม่ต้องเก็บของหรอกว่ะเว็บ เราไปแค่นี้แหละเชื่อกู ที่เดิมเลย ตัวเดิมเลย
ใช่ใช่ใช่ โดนนัดเดียวก็ตายแล้ว
ยิงไม่ได้ตรงเนี้ยมุมเนี้ยยิงไม่ได้ ถ้าขึ้นมาก็กาดเลยอ่ะ เว็บเว็บกูได้ยินเสียงคน
กระหน่ำเลยอะ บอกเพื่อนให้มัน
เงียบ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 เพื่อน
นิ่งๆ บอกเพื่อนนิ่งๆหน่อย
นั่งนั่งนั่งไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนิ่ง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 อย่าขยับเยอะดิระเบิด
ระเบิด
ใครยิงมึงยิงเหรอ
ผมผมผม
ใช่ใช่โป ช่วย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 เว็บก่อนช่วย
ยิงไม่ตายด้วยเหรอ
ช่วยเว็บช่วยช่วยเว็บก่อนช่วยเว็บก่อน
ยิงไม่ตายด้วยเหรอ
เดี๋ยว
ช่วยช่วยช่วย
กูช่วยเองกูช่วยเองโคไว้ โปนะตัวนั้นนะโปนะ
เอ้ยเมื่อกี้เพื่อนยิงไม่ตายเหรอ
ตัวนั้นโปนะ
มันโปมันโป โป
กูมีระเบิดอยู่แป๊บนึง
ทำไมมันไม่ยิงอ่ะหัวก็โผล่นะ
เสาเสา ยิงยาก
หมวกแตกเลยว่ะ อ๋อระเบิดควัน
เฮ้ย
ผมว่าละ
ฝั่งไหนอะ เฮ้ยอย่าบังดิเพื่อนฮัลโหล โอ้
เฮีย
ไอตัวเดิมเลยสัตว์เอ้ย
ออกละ <laughs> ไม่เล่นละ
โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe ด้วยเด้อไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย เจอกัน